อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดโลกมุสลิมค่ะ วันนี้เรามีช่วงใหม่มานำเสนอก็คือช่วงของเปิดโลกธุรกิจ เรามีธุรกิจแบบใหม่ ซึ่งใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ทำง่ายดายมากเลยค่ะ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน วันนี้เลลาสารณีรับหน้าที่เป็นพิธีกร และก็ได้แขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทพภูวิทย์เตชะสมบูรณกิจครับ เป็นที่ปรึกษาด้าน digital marketing ของกลุ่มเบอร์จายากรุ๊ปครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ที่ใครๆก็เป็นเจ้าของได้
ครับ
ถามก่อนค่ะ เบอร์จายากรุ๊ปนี่คือใครอะคะ
ครับเบอร์จายากรุ๊ปนี่คือกลุ่มทุนในมาเลเซียนะครับ เป็นนายทุนใหญ่ แล้วก็เป็นเศรษฐีอันดับห้าของมาเลเซียนะครับ
ค่ะ
เราเป็นเรามี เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ทั้งหมดในในมาเลเซียของเรา แล้วก็จะมีธุรกิจต่างๆ
ค่ะ
เช่นโรงแรม รีสอร์ท สนามกอล์ฟ
อืม
รถยนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแฟรนไชส์ต่างๆนะครับ มากมายนะครับ อยู่ในมาเลเซียนะครับ
อืมก็
ตึกแม้กระทั่งตึกของเบอร์จายาไทม์สแควร์ก็เป็นของเราครับ
ค่ะ อ๋อ หมายความว่าเป็นกลุ่มธุรกิจทุนจากประเทศมาเลเซีย
ครับ
นะคะ ที่จะเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทย
ครับ
อ๋อ ขยาย ขยายลายอะไรในเมืองไทยคะ
ไม่ไม่ใช่แค่เมืองไทยอย่างเดียวครับก็เราทำทั่วโลก
อ๋อ
โปรเจกต์นี้คือเราทำทั่วโลกเลยครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
global online networking ครับ
ค่ะ ในปกติแล้วเนี่ยทำไมถึงจะต้องเป็นธุรกิจออนไลน์อะคะ
ก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยออนไลน์มีส่วนสำคัญกับชีวิตคนมาก คือสองสิ่งในสองสิ่งในโลกนี้ที่เราหนีไม่ได้ก็คือ
อืม ค่ะ
หนึ่งความตายนะครับสองเทคโนโลยี
โอ้ <laughs> ค่ะชัดเจนค่ะ
ครับ นะ ครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ ฉะนั้นฉะนั้นวันนี้ออนไลน์เนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนในปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ยคนใช้สมาร์ทโฟนเยอะมากนะครับ โดยสถิติในโดยสถิติของประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือร้อยล้านเครื่อง
อืม
ถ้าเทียบแล้วก็มากกว่าแปรงสีฟันที่ใช้ในบ้านของทุกคนนะครับนะแล้วก็
อืม โอ้ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยล้านเครื่องนั้นก็เป็นสมาร์ทโฟน
อืม
นะครับเทรนด์ของการใช้สมาร์ทโฟนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นโอกาสในการเติบโตของออนไลน์นี่สูงขึ้นมากครับ
ค่ะ อืม หมายความว่าใครๆก็สามารถจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้
ใช่ครับ
ในอดีตเป็นยังไงคะ กับการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ลำบากมากครับคือในการจะเป็นธุรกิจเอาว่าถ้าถ้าเราทำธุรกิจออฟไลน์เนี่ยการจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือต้องไปเช่าสถานที่เอาเอาก่อนอื่นเลยคือต้องมีเงินทุน
อืม อืม ใช
นะครับหลังจากมีเงินทุนต้องเช่าสถานที่
่ ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องคิดหา product ที่ถูกต้องกับสถานที่นั้นนะครับแล้วก็ต้องมีพนักงาน
อืม ค่ะ
มีการระบบบัญชีที่ดี
ค่ะ
มีระบบส่งของที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็ต้องมีระบบการเงินที่ดีด้วยนะครับซึ่งยากมาก
อืมพูดไปพูดมานี่เริ่มต้นที่ห้าหมื่นอยู่ไหมคะเนี่ยที่พูดเนี่ย
โอ้ถ้าทำออฟไลน์นะเดี๋ยวนี้ผมว่าเป็นแสนนี่ไม่อยู่นะเป็นแสนนี่ไม่อยู่ครับ
เป็นเป็นแสนยังไม่อยู่เลย อืม
ครับ
แล้วแล้วธุรกิจออนไลน์จะจะตอบตอบปัญหาของตัวเอ่อการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ แทนที่ออฟไลน์ได้ยังไงอะคะ
ครับในในปัจจุบันนี้ก็จะมีธุรกิจออนไลน์ที่จะมาเสริมให้ก็คือว่าในธุรกิจออนไลน์คือการเปิดร้านจะง่ายขึ้นเพราะเปิดในออนไลน์สามารถเปิดได้ทันทีแล้วก็แต่ว่าก็ยังมีปัญหาในการต้องไปหาสินค้าเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องไปจัดเรื่องระบบการชำระเงินทางแบงก์เอง
ค่ะ
ต้องไปส่งสินค้าเองนะอันนี้คือเราในระบบออนไลน์
ค่ะ
traditional ปัจจุบันที่ทำกันอยู่นะครับ
อ๋อ
อ่า
ก็คือหมายความว่าในลักษณะของการที่เป็นออฟไลน์
ครับ
ก็ยังมีต้นทุน
ครับ
ที่สูงมากด้วย
สูงมาด้วย
นะคะพอปรับมาเป็นออนไลน์ก็เหมือนจะง่าย
ใช่ครับ
เหมือนจะเอ่อแค่เข้าไปเปิดร้านใน เฟซ
ในเฟซอ่า
อ่ามีสินค้ามีอะไรก็จัดส่งกันไป
ครับ ครับ
ก็เออมันน่าจะก็ยังลำบาก
ก็ยังลำบาก ใช่ครับ
เออแล้วจะทำอะไรที่ง่ายกว่านี้เหรอคะมีอะไรที่ง่ายกว่านี้เหรอคะ
ใช่ครับ ครับนี่แหละครับคือคำตอบที่เรา จัดมาก็คือว่าเราทำเป็นระบบออนไลน์ networking ที่ที่เป็นระบบออนไลน์ที่ผู้ประกอบการไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปลงทุนในสิ่งต่างๆที่กล่าวมาเช่น
ค่ะ
ไม่ต้องไปลงทุนทำเว็บไซต์เองนะครับไม่ต้องไปหาสินค้าเองไม่ต้องจัดระบบ gateway payment เองแล้วก็ไม่ต้องไปส่งของเอง
อืม
ทุกอย่างเราทำให้แล้วไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับเราทำเป็น
ค่ะ
system ของทั้งโลกครับ
อื
ซึ่งเบอร์จาย่าเนี่ยมีสาขาทั้งหมดตอนนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดประเทศเป็น
ม
hub ทั่วโลกที่พร้อมที่จะเป็น hub ส่งของให้กับ ลูกค้าของท่านนะครับ
อืมแค่มีสมาร์ทโฟนนั่นเหรอคะ
ถูกต้องครับแค่มีสมาร์ทโฟนแล้วอยู่ที่ไหนก็ทำได้ครับ
เออ
อยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ก็ทำได้แม้ว่าคุณจะนั่งกินข้าวอยู่นะก็ก็ทำธุรกิจนี้ได้ครับ
อืมแล้วทางทางระบบที่ได้จัดตั้งไว้รองรับเนี่ยค่ะที่อย่างที่พูดว่าเอ่อมีทุกอย่างให้หมดเลยเนี่ย
ครับ
เอ่อมันจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่
เราจะเปิดตัวจริงๆแล้วเรา plan งานมาสองเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
วันที่สิบธันวานี้เราจะเปิดตัวแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วเป็น system ที่จะเปิดก่อนก็คือประเทศไทยมาเลแล้วก็อินโดนีเซีย
อ่าถือเป็นโอกาสอันดีของคนที่มีโอกาสได้ชมรายการของเราในวันนี้เราถือเป็นช่องทางแรกเลยไหมคะ
ครับ โอ้โห
ที่ที่จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยได้โทรเข้ามาสอบถามในเรื่องของธุรกิจที่ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยค่ะ
ถูกต้องเลยครับวันนี้ผมมองแล้วว่าเป็นโอกาสของคนไทยนะครับซึ่ง
ค่ะ
เรากำลังจะโตต่างชาติที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะทำ global อยากจะทำตลาดโลกอันนี้แหละครับเป็นโอกาสของท่านท่านไม่จำเป็นต้องเก่งนะในเรื่องคอมพิวเตอร์ท่านไม่จำเป็นต้องสร้างเว็บไซต์เองนะครับ
ค่ะ
เราทุกอย่างเราทำให้ท่านพร้อมขอให้ท่านแค่ copy link นะครับแล้วก็
อ่า
paste link นะครับลงไปใน
อืม
Facebook ท่านนะครับ Instagram ไลน์
อืม
Google Plus นะครับ YouTube นะครับท่านก็สามารถมีธุรกิจของท่านเองได้
อืมเท่าที่มองเนี่ยเหมือนกับว่าตัวออนไลน์ networking เนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อการลงทุนหน้าร้านตัดไป
ครับ
นะคะการลงทุนในธุรกิจออนไลน์ตัดไป
ครับ
ทุกอย่างเพียงแค่มีสมาร์ทโฟน
ใช่ครับ
ทางบริษัทมีระบบรองรับจัดการให้เสร็จสรรพ
ทุกอย่างเลยครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนของโลกก็สามารถขายสินค้าได้
ใช่ครับ แล้วก็สามารถที่จะรับรายได้ทันทีเป็น e-wallet นะครับเขาเรียกเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น
อืม
digital coin นะครับเป็น e-wallet ที่เข้ามาทันที
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ e-wallet ได้ทันที แล้วก็
อืม
e-wallet นั้นก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้ท่านได้ ในรอบในรอบ ชำระเงินของบริษัท
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ โทรศัพท์มานะคะอยากรู้ว่ามันเป็นธุรกิจแบบไหน
ครับ
เราเป็นเจ้าของได้อย่างไรและจะมีผลตอบแทนอย่างไรระบบเป็นอย่างไรเดี๋ยวในโอกาสหน้าลองคงมีโอกาสได้มานำเสนอกันแต่อย่างที่บอกว่าถ้าอยากรู้ก่อนโทรมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ ครับได้ครับ
นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับตามข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ท่านสามารถโทรติดต่อได้ทุกเวลาแล้วก็ผมยินดีให้ข้อมูลท่านครับ
ค่ะโอกาสง่ายๆนะคะที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้เพียงแค่ใช้สมาร์ทโฟนนะคะแล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะว่าจะทำอย่างไรถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ networking ค่ะงั้นช่วงนี้คงต้องขอขอบคุณคุณเทพภูวิทย์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
مولاي صل وسلم دائما.